พร้อมยัง ไปเจอแบบว่า Sea Life
มีค่าใช้จ่ายผู้ใหญ่2เด็ก1ฟรี1นะคะ ทำกิจกรรมไหมคะ
ไม่ต้องทำกิจกรรมครับ
ไม่ต้องทำนะคะ ซื้อตั๋วแล้วเข้าเลยนะคะ ลูกค้าโอเคเนาะ1,850 บาทค่ะ
No อ๋อแม่1,850 บาทโอเคครับ <laughs> มาแล้วนะครับ
ลูกค้าสนใจรับ guidebook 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 250 บาท
ไม่ต้อง guidebook
ได้ค่ะ
ฮะ อันนี้หนักกว่าฮาร์เบอร์แลนด์นะแม่ วันนี้จีนจะมาเป็นไกด์พาน้องไคจูเข้าไปดูในอควาเรียมใช่ไหม ใช่ไหมจีนจีนไปเร็ว เป็นผู้นำวันนี้จีนเป็นผู้นำเลยนะ <laughs>
ขออนุญาตรับตั๋วนะคะ ตั๋วเข้าชมได้ครั้งเดียวนะคะ ถ้าออกมาแล้วเข้าใหม่ไม่ได้แล้วนะคะ ด้านในจะไม่จำกัดเวลาการเข้าชมนะคะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ไม่จำกัดเวลาการเข้าชมนะคะ จีนนำไปเลยจีนช่วยพาน้องไปเลยใช่ไหมวันนี้จีนเป็นไกด์เพราะจีนเคยมาแล้ว โอ้โห ไม่จำกัดเวลาการเข้าชมอย่างนี้มันก็ดีนะสิครับ พวกเราทุกคนมานอนกันที่นี่เลยดีกว่า สวยไหมไคจูสวยไหม สวยไหมครับ เฮ้ยนี่มัน แม่ ปิงป่ะ อันนี้มันปิงน้ำแดงเนี่ยแม่ จีนนี่มันปิงน้ำแดงใช่ไหมที่เราอยากจะกินกันโอ้ดูปะการังได้เรืองแสงด้วยจีน ปะการังเรืองแสงด้วย เฮ้ยนี่มันปลาหมึกเนี่ยจีน ปลาหมึกมันเกาะอยู่หรือเปล่าเนี่ย ขยับได้ด้วยจีนเอามากินเลยไหม จีนตัวนี้ตัวที่ป๊าอยากกินเลยนี่หว่า เอามาให้ป๊ากินหน่อยแล้วจีนเร็ว จีนเอามาให้ป๊ากินหน่อยแล้วจีน ใช่เนี่ยตัวที่ป๊าอยากกินเลยเนี่ยป๊าอยากกินตัวเนี้ยจีน ป๊าอยากกินตัวนี้มากเลย แม่ ตัวนี้ตัวเท่าไหร่นะน่าจะหลายหมื่นนะ ที่ปลาเลยแม่ อ๋อแอบเห็นแล้วแม่ปลาสับปะรด ปลาสับปะรดมันเหมือนกับสับปะรดนะเนี่ย เฮ้ยนี่โหแม่ยังสวยเลยแม่ ยังสวยเลยยังสวยเลย
เฮ้ยมีเหมือนอะไรยาวๆมาน้ำเหรอ
โห มันเสียงเพลงในนี้มันดูแบบว่าดูแบบลึกลับนะ ลึกลับใต้ทะเลมากๆเลยอ่ะอุ้ยไม่นี่ไฮไลท์เขาตัวนี้แม่ เขาบอกว่าเนี่ยอะไรปลาอมไข่ไม่ใช่ไหม เอาปลาอมไข่เนี่ยเฮ้ยน่ารักอ่ะแต่ทีอันไหน ตัวนั้นตัวอะไรแม่
ตัวยาว
มันมีกุ้งด้วยนะจีนนะ กุ้งหนวดยาวมากเลย
นักมวย
กุ้งนักมวยเหรอแต่ดูปลานี่คือไฮไลท์คือปลาตัวนี้นะ
แล้วตัวนี้อ่ะตัวนี้ชื่ออะไร โอ้ไม่ได้เสียงเหรอแม่
อะไรนะ ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ไอ้ตัวนี้มันดูยาวๆนะจีนนะดูเหมือนงูนะ
ป้า ป้า ป้า
อะไรลูก
ต้นไม้เหรอ
ต้นไม้ต้นไม้สวยเลยแม่ เฮ้ยอันนี้ปลาปักเป้าวะ
น่าจะใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูปลาปักเป้าปักเป้า แม่ตอน ปลาเคยกินนะแม่ ปลาเคยกินตัวนี้เฮ้ยปลาปักเป้าหนีปลา
ของตัวมันไม่ใช่หรอ
แม่เนี่ยปลาใช่นะแม่เนี่ยปลาว่าปลาเคยกินมันอยู่นะแม่
อ๋อปลาปักเป้า ปลาปักเป้า
ปลาปักเป้า มันยังไม่พองตัวจีน
ถ้าพองตัวมันจะแหลม
เออ เวลามันจะต่อสู้จีนมันจะพองตัวจีน
เปล่าครับ
สวยไหมใครจูสวยไหม
สวย
สวยนะ มันน้ำสีสวยเลยสีเหลืองอ๋อยเลย อ๋อนี่นี่
ครับ
มะน้ำมะน้ำ สีเหลืองเลยนะแม่ สวยเลย
ของกับเหมือนการ์ตูนนะ หัวของปลอม
จีนมันหลับอยู่หรือเปล่าจีนทำไมมันดูแบบว่ามันดูแบบงงเงียงงเงียนไปอะจีน สวยเลยแม่น้ำ
ไม่ผ่านหน้ากู เฮ้ยเหมือนการ์ตูนเปล่าอ่ะ
จีนลองชี้ม้าน้ำให้ดูหน่อยสิม้าน้ำอยู่ไหน
อันนี้เป็นปลาผีเสื้อเนี่ย
เหรอแม่
ปลาผีเสื้อ
ม้าน้ำโอ้ยจีน มันมีชีวิตหรือเปล่าน่ะ มีชีวิตอยู่หรือเปล่าอ่ะอ๋อมีนะดูมันว่ายน้ำใครดูแม่นะ หัวมันเหมือนม้านะจีน
มาน้ำสาม
หัวมันเหมือนม้าแล้วดูจุดมันเหมือนรูปหัวใจด้วยนะจีนนะ จุดมันเหมือนรูปหัวใจเลยอ่ะจีนใช่ไหม จุดมันเหมือนรูปหัวใจเลยแม่ ดูน่ารัก เฮ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะแม่ปลาการ์ตูนมันนีโม่ใช่ไหม อันนี้ปลานีโม่นะจีน เหมือนปลานีโม่ในการ์ตูนที่จีนดูเลยใช่ไหม
คือมันว่า
อ๋อเหรอ เฮ้ยมาไอ้หัวว่ายเร็วว่ายเร็วว่ายเร็วโอ้โหว่ายเร็วอันนี้ว่ายเร็วสองคนแข่งกันอยู่ ไปเพื่อน โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ว้าวจีน ทำไมตู้ปลานี่ใหญ่จังอะจีน ทำไมตู้ปลาใหญ่จังอะ ตู้ปลาที่นี่มันดูใหญ่จริงๆเลยนะครับ ดูสูงมากกว่าตึก5ชั้นอีก เต็มไปด้วยปลาแล้วก็ปะการังมากมาย เห็นแล้วแบบน่าทึ่งไปเลยนะครับ อยากจะกินแบบว่า ปลาเต้าซี่อะแม่
ตัวใหญ่มากเลย
เฮ้ยจีนดูนั่นนะจีนนั่นเจ๋งมากเลยจีน จีนนั้นเจ๋งมากเลย โอ้ Shark Mission เฮ้ยจีนอันนี้เจ๋งมากเลย อันนี้เจ๋งมากเลยแม่ ในห้องนี้นะครับ พวกเราสนุกกันมากเลย มันทำให้เรารู้สึกถึงบรรยากาศใต้ท้องทะเล ใช่ ว้าว เดี๋ยว ว้าว ว้าวจีน โอ้ว้าวจีน สวยเลย เป็นภาพเคลื่อนไหว ไคจู ว้าวมีตัวอะไรบินเยอะอยู่หลังเราไคจู ว้าวไคจู โอ้ ดูตรงพื้นจริงสิ จริงเงยหน้ามองฟ้าหน่อยนิดนึง ว้าวตรงพื้นที่จริงยืนดิ โอ้ย จีนมันอยู่ใต้ทะเลเลยอะ น่ากลัวว่ะแม่ น่ากลัวเลยบอกตรง นกเพนกวินนกเพนกวิน จีนมาดูเพนกวินดิ น่ารักมากจีน นี่ตัวจริงเลยนะจีน ตัวจริงเลยนะ โอ้โห ไอจู ไคจูเห็นปลาไหมสวยไหม สวยไหมครับ ปลาเต็มเลย ไหนแม่ เฮ้ยสวยแล้วแม่มันคืออะไรอะ มันอยู่ท่าเนี้ย มันอยู่ท่าเนี้ยจีน มันหัวทิ่มอย่างเงี้ยแม่ มันวนนะแม่มันวนรอบๆเลยนะแม่
เออมันหัวมันเอาหัวลงอ่ะจีนลองดู
หัวทิ่มทำไมอ่ะหัวทิ่มอย่างนั้นนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
จีนต้องดูใกล้ๆไม่รู้ค่ะ
อันนี้คืออะไร
ทำไมปลามันหัวทิ่มอย่างเงี้ยไคจู
ป้าป้าบอก เปล่า
โอ้มาน้ำสวยเลยอ่ะ
ท้องป่องด้วย
ท้องป่องเหมือนปลาเลยแม่ <laughs> มาน้ำอะไรท้องป่องเหมือนปลาเลย
โอ้ได้ป่ะเนี่ย
ไหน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 เฮ้ยนี่ไคจูนี่ก็ใช่นะเนี่ย นี่ก็ใช่นะเนี่ย
ค่ะ
นี่ไงจีนได้เห็นของจริงนะ
แม่มันคือตา
แม่ไม่รู้จริง
เนี่ยคือ
เห็นของจริงแล้วอะ
แม่นี่คือตา แล้วสีส้มส้มคือตาเราเหรอ
ปากมันหรือเปล่า
ทำไมมันเป็น มันคือปากเหรอแม่
อะไรอ่ะ
แล้วคือ
นี่มันนครแอตแลนติสนะแม่ เฮ้ยนี่มันไคจู โมอายหรือเปล่าโอ้โห
ค่ะแม่
เดี๋ยวเอาเจอแม่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่มาอย่างนี้ลูก แม่มาจากถ้ำแล้ว นี่ อยู่นี่ <laughs> เอาแม่นี่ปลาทองเนี่ยแม่ ปลาทองนี่เราเลี้ยงได้นะจีนแต่ว่าปลาไม่เลี้ยงเพราะว่าตายง่าย ปลาทองตายง่ายนะ ปลา ปลากระเบน โอ้ยจีนเห็นปลากระเบนเห็นท้องมันเต็มเลยอ่ะ โอ้แม่
มีจมูกด้วย
ปลาอะไรวะเนี่ย
มีจมูก
ปลากระเบนมีหนามแหลมคมนะเห็นจีนไหมเห็นหางแหลมมากนะ หางแหลมเฟี้ยวเลยปลากระเบน เฮ้ยไคจูไคจูเฮ้ย โอ้ย ไคจูพาไปเลยไปไหนเนี่ยไปไหนต่อเนี่ยไคจู เฮ้ย ว้าว ตกใจแต่แม่ ถ้าป้าลงไปนะป้าเจอนี่ป้าก็แบบ
ถ้าไม่มีแสง
โอ้โหแม่งอย่างหลอนเลย จีนเห็นนักประดาน้ำเปล่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะ ให้อาหารปลาหรือเปล่าดูสิให้อาหารปลาหรือเปล่า โอเค หมดแล้วแม่ exit แล้วอ่ะ โอ้ หมดแล้วเร็วจังเลย โอ้แม่ เรียบร้อยเรียบร้อย จีน สนุกไหมเรียบร้อยนะวันนี้โอเค กลับบ้านแล้วนะ แม่ดูใครดูกัน